นะเราวันนี้เตรียมตัวตื่นขึ้นมาตื่นเช้ากินมาม่า <laughs> คณะทัวร์เราเน้นเที่ยวไม่ได้เน้นกินกินมาม่า เดี๋ยวต้องรีบไป จองเรือขึ้น ไปเที่ยวเกาะ ตื่นเช้ามานะฮะ มาดู มีคน <coughs> มาจอดรถนอนที่นี่เช่าเต็นท์ก็มี ตัวเล็กคูณนะฮะตื่นเช้ามา เขาจะหนีเราเปล่า เดินเข้าไปใกล้ๆ หนีเราเลย วันนี้มาติดต่อทัวร์นะที่จะไปเที่ยวเกาะ แต่ว่ารอบเช้าเต็มเหลือแค่ที่เดียว ตอนนี้เรา รอนะครับว่าทัวร์ที่เราติดต่อเนี่ย จะมีคน cancel ไหมถ้ามีคน cancel เราก็จะไปเที่ยวเกาะ วันนี้อ่ะตอนนี้เลยแต่ถ้าไม่มีคน cancel เราก็จะไป ที่ ไปตอนบ่ายตอนรอบบ่ายซึ่ง ลูกทัวร์ไม่อยากไปรอบบ่ายอยากไปรอบเช้า ตอนนี้เรา จะมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์คุกนะของที่นี่ มันเป็นประวัติศาสตร์ของ ของออสเตรเลียครับ ซื้อตั๋วคนละสี่สิบเจ็ดเหรียญ ถ้าถ้าเป็นแพ็กเกจสี่คนเขาก็ลดให้เหลือสามสิบแปด เดี๋ยวอ่าพิพิธภัณฑ์ของ แล้วก็ภาพถ่ายอะไรพวกนี้แล้วเขาก็แนะนำว่า ควรจะชมวิดีโอก่อนประมาณหกนาที นี้เขาจะมีความหมายของไพ่นะ แต่ละใบว่ามีความหมายอะไร แล้ว แล้วเราก็รับไพ่กันคนละใบนะครับ แล้วก็มาดูความหมายว่า คำทำนายที่นี่ว่าเป็นอะไร ก่อนเข้ารับไพ่ตรงนี้ก่อนฮะ คนละใบ คุณคนนี้เขาได้แปดโพแดงนะไม่รู้ใครให้ให้ผมช่วยดูให้แล้วเราก็ใช้เครื่องโทรศัพท์ เดี๋ยวนะ เอ่อ คุณ เอ่อแล้วก็ส่องเลย เอาเครื่องเอาเครื่องโทรศัพท์เรานะส่อง แล้วก็กดตรงนี้กดเอ่อกดลงไปแล้วมันก็จะแปลข้างหลังให้เป็นภาษาไทยอันนะฮะ นี่คือโซ่ โซ่ที่ล่ามนะ อยู่ดีๆอยากเป็นนักโทษพวกนี้ นี่คือแผนที่ฮะ ประมาณฮะห้าหกห้าหกนาที แล้วค่อยเข้าไปจะได้รู้ว่าประวัติศาสตร์เป็นยังไง อันนี้น่าจะเป็นเรือนจำฮะ อันนี้เข้ามาแล้วก็ไปนั่งเรือเดินไปนั่งเรือก่อนเพราะเรือเรา control เวลาไม่ได้ไง เราต้องไป
อันนี้เดี๋ยวเราเวลาไม่ได้เรา
เขาเขานั่งเรือยี่สิบนาที เออ นี่ครับ สวย ต้นมานั่งเรือก่อนนะครับขึ้นเรือเลยครับลูกทัวร์ เป็นอ่าวนะฮะที่เราจะมาขึ้นเรือ ชม ครับ มาบนเรือแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะร่องไปนะครับ
But the youngest of them were only nine years of age.
เรือออกแล้วนะครับ
They were the pickpockets, the petty thieves, who came from the larger industrial towns of Great Britain, but the majority seem to have come from London
ก็มีการบรรยายนะ ฮะว่าเกาะ นี้ ขังใครเกาะนี้
and the London districts. And they were the Artful Dodgers, but very much the real thing. People are often appalled at the fact that they were transporting children as young as nine, but the sad. But it's a very important historic site, the first sanctioned juvenile prison in the region of Geelong. Quite beautifully carved headstones as well. We're going to catch a glimpse of some of those as we go past. So two distinctly different remanded in eighteen thirty-three, who described it as a secure and undisturbed resting place. Just a part of
เรือเขาไม่ให้เข้านะฮะ
were fairly frequent,
นี่ เด็กๆ
men working in the timber gangs or the quarries.
Tuberculosis affected family and free person alike.
เรือลำ นี้เขาให้ขึ้น แต่ให้ออกมาได้เฉพาะ
Consumption
ท้ายเรือทั้งข้างบนกับข้างล่างนะ
was the scourge of the nineteenth century.
นี่คือท้ายเรือข้างล่าง
Health-related diseases
ตอนนี้เรือเรา
I think in the eighteen thirties.
ท่าแล้วนะครับ น่าจะเป็นเรือไพรเวทหรือไง ไม่ อ่าอีกอย่างหนึ่งไม่เหมือนเรือเราเรือเราจะลำใหญ่ ลงเรือแล้วนะครับ เขาไม่ให้ถ่ายเด็กนักเรียนนะเว้ย เขาเขาไม่ให้ถ่ายนะเว้ย เขาไม่ให้ถ่าย ลงจากเรือแล้วเราก็มาที่นี่ ที่ตึกตึกแดงเขาเรียกตึกแดง <laughs> ตั้งชื่อให้มันว่าตึกแดง
อ๋อเออมันต้องนั่งกลางแขนนั่งไปนั่งผูกแขนแล้ว
อันนี้นะที่ทำการ ของ ก่อนที่ ที่เอานักโทษมา มาเก็บไว้ที่ขังไว้ที่นี่ นี่เป็นที่ขังนักโทษแต่ละ โซนเขาบอก ที่นี่ <coughs> จะมีประวัติของ แต่ละคนที่มันขังอยู่ที่นี่ว่าปล่อย ผิดมีความผิดอะไรแล้วก็ปล่อยไปทำไมจะมีประวัติเป็นห้อง ตั้งภาพต่างๆนะภาพเก่าที่เคยถ่ายไว้ ตอนนี้เราจะเดินขึ้นแล้วนะครับ
เจ๊ยืนอีกฝั่งนึงเลย อ่ะยืนอีกฝั่งนึงนี่ ตอนรีบไปยืนตรงกลาง ไม่ต้องแล้วเฮีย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 มาถ่าย
ยังไงกลางวันก็คงไม่กินข้าวแล้วนะวันนี้
ไอ้นี่เขาไม่ให้เราเข้าไปใช่ไหม
ใช่นี่ไง
พอร์ตอาร์เธอร์ก่อตั้งขึ้นครั้งแรกในทศวรรษที่หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ
เดี๋ยวเก็บให้ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเก็บให้
โดยจักรพรรดิอังกฤษเพื่อเป็นข้อตกลงทางอาญาสำหรับนักโทษ พอร์ตอาร์เธอร์เป็นหนึ่งในพื้นที่มรดกที่สำคัญที่สุดของออสเตรเลีย มันยังคงเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์อันน่าทึ่งของออสเตรเลีย โดยการนำส่งนักโทษขนาดใหญ่มาคุมขังที่นี่และการขยายอาณานิคมของมหาอำนาจยุโรปผ่านการปรากฏตัวการใช้แรงงานของนักโทษอาคารแห่งนี้ประกอบด้วยอาคาร
ที่ตะกี้นี้เราเดินผ่านมาเนี่ย
หกสิบ หลังที่ตั้งอยู่บนภูมิทัศน์ที่งดงาม การผสมผสานระหว่างความงามและความสยองขวัญทำให้พอร์ตอาร์เธอร์กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมที่สุดของเทสเมเนีย พอร์ตอาร์เธอร์ได้รับการตั้งชื่อตามจอร์จอาร์เธอร์รองผู้ว่าการดินแดนแวนดีเมน ชุมชนนี้เริ่มต้นจากการเป็นสถานีค้าไม้ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ แต่เป็นที่รู้จักดีที่สุดว่าเป็นอาณานิคมทัณฑสถาน ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม ที่นี่เป็นจุดหมายปลายทางสำหรับ
ถ่ายทุกมุมเก็บไว้เป็นความทรงจำ
อาชญากร ที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดโทษหนักที่สุด จากอังกฤษ พอร์ตอาร์เธอร์มีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดและรุนแรงที่สุดในบรรดาระบบทัณฑสถานของอังกฤษ พอร์ตอาร์เธอร์ได้รับการออกแบบและวาดภาพให้เป็นคุกหลบหนีได้ยากที่สุดแห่งหนึ่ง เช่นเดียวกับ คุกชื่อดังที่มีชื่อว่าอันคาทราช แน่นอนว่านักโทษหลายคนพยายามหลบหนี มาร์ตินแคทและนักโทษอีกสองคน จอร์จโจนและลอเรนคาเวนาด หลบหนีได้สำเร็จโดยก่อตั้งแก๊งชื่อ Cat and Co พวกเขาออกไปเที่ยวป่าอย่างสนุกสนานถึง ยี่สิบ เดือน พอร์ตอาร์เธอร์อยู่ห่างจากโฮบาร์ตเมืองหลวงของรัฐเทสเมเนียประมาณ หกสิบ กิโลเมตร ไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้
เขาบอกว่าเป็นห้องของมาร์กาเร็ต เลเชล ที่หลบหนี แล้วก็ ช่วย รักษาไข้เลือด ไข้รากสาดหรืออะไร อันนี้เป็นโมเดลนะของที่นี่ ที่นี่เป็นห้องเปล่าๆงั้นนะไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ครับ
เฮ้ยมือไม่ต้องเออ เออโอเคเอาอย่างเงี้ยดิโอเคโอเค
ประวัติ เครื่องดนตรี พอเราเดินจากทางนู้นก็มาทะลุโบสถ์ตรงนี้นะ มันมีทางลงไปโบสถ์เลย โบสถ์สวย ครับทางเดินนะ น่าจะเดินไปที่โบสถ์ น่าจะเป็นโบสถ์ที่เห็น เฮ้ย กั้นไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้าเว้ย ไม่ให้เข้า เอาเข้าได้ เข้าได้ โชคดีเข้าได้ นี่ฮะ เดินไปที่โบสถ์ได้ จะเป็นโบสถ์หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเข้า ไม่น่าจะเป็นโบสถ์ ที่มานี่ตะกี้นี้นึกว่าโบสถ์ เดินมา อ๋อใช่นี่ ใช่ป่ะ อันนี้น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ โชว์ของผู้ใช้ มีเหรียญตาด้วย ชุดต่างๆนี่ไม่ไม่น่าจะเป็นชุดนักโทษนะ เครื่องใช้ต่างๆแล้วก็มี โซ่ตรวนด้วยระฆัง นี่ครับโบสถ์เดี๋ยวเราจะวิ่งขึ้นไปดู อ๋อ โบสถ์อยู่นี่เอง อันนี้นะฮะ น่าจะเป็นโบสถ์เก่า โบสถ์เก่า แต่อันนี้ โบสถ์ใหม่ โบสถ์ใหม่นะครับ โบสถ์ใหม่ของที่สร้างใหม่ที่นี่ เดี๋ยวเราต้องทำบุญหน่อย ฮัลโหล Hello. อันนี้เป็นโบสถ์โบราณนะ โบสถ์โบราณ โบสถ์เก่าเขาคงก่อใหม่ น่าจะเป็นอย่างนั้น จากโบสถ์นะ อันนี้โบสถ์ โบสถ์แล้วก็หลังโบสถ์ก็จะมีอะไรก็ไม่รู้ เราขอออกนะนั่งรถ รถรถ รถเขามาออก เขาพาเรา มีรถบริการของที่นี่นะ พาเราออก